ทางด้านของเอสเธอร์สุปรีลีลาค่ะออกมาพูดถึงสถานะล่าสุดนะคะว่าตกลงเนี่ยระหว่างเคนภูภูมิจีบต่อไหมคือเขาก็บอกว่ายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะเหลืออีกหลายด่านที่ต้องพิสูจน์ค่ะแต่แฟนๆก็ยังคงเอาใจช่วยนะคะคู่ของนางเอกสาวเอสเธอร์สุปรีลีลาค่ะกับหวานใจก็คือพระเอกหนุ่มเคนภูภูมิหลังจากที่ฝ่ายหญิงเนี่ยขอห่างถอยความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาเดิมๆได้ซึ่งต่อมาฝ่ายชายก็ประกาศเดินหน้าง้อแล้วก็ขอเริ่มต้นจีบใหม่เพื่อพิชิตใจแฟนสาวอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วหลายคนก็พากันลุ้นหนักมากๆเลยนะคะเพื่อหวังให้ทั้งคู่เนี่ยจับมือกันไปต่อให้สำเร็จค่ะล่าสุดสาวเอสเธอร์นะคะก็ออกมาเปิดใจกับห้องข่าวบันเทิงอัปเดตถึงความสัมพันธ์ล่าสุดกับหนุ่มเคนให้ฟังค่ะว่าสถานะตอนนี้เนี่ยก็ยังคงจีบต่อไปเหลืออีกหลายด่านเลยที่ต้องพิสูจน์ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเขาเปลี่ยนไปเยอะนะเหมือนแบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยเอาเป็นว่าลุ้นกันต่อไปจะดีกว่าต่อให้คนจะเชียร์เยอะแค่ไหนสุดท้ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราสองคนอยู่ดีเอาเป็นว่าเนี่ยมันก็เริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับแฟนคลับที่ตั้งหน้าตั้งตารอคู่นี้เนี่ยรออีกนิดนึงค่ะแล้วก็รอติดตามนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาลงเอยแล้วกลับมาเป็นแฟนอีกทีเมื่อไหร่ค่ะ